เอาล้วกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมไฟเยอรนะ์นักกดโน .1 เช่นเคยนะฮะพบกับเกมล็อต tery nego นะครับหรือแมวนำโชคนั่นเองนะฮะวันนี้ทุนส0 0พันนะครับผมก็วันนี้มาเบ็ดกันที่50ละกันนะครับคุณผู้ชมไปครับผมคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมโอ้โหคุณผู้ชมมาถึงก็ยังไงแตกใหญ่เลยหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยนะคุณผู้ชมวายมาเพิ่มอีกแล้วโอ้โหทูชิ ไหลรัวๆแบบนี้แต่ไม่มีตัวคูณนะโอ้โหไหลามา500กว่ากันเลยนะฮะโอเคคนระับมีคูณ4โอเคอย่างนี้ยังไงต่อคูณ4เป็น980ไหลต่อไหมคูณ4ี่คูณคูณ6นะคุณผู้ชม195ยัอย่างไงเอ่ยคูณ6แล้ว แตกใหญ่กันเลยตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะฮะคุณผู้ชมมาแฮ่หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบกันแล้วนะสำหรับลักกี้เมกกะนะฮะแม่หนูว่าสแควเ์อร์จะเข้านะฮะีไปกดเทอร์โบกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม ยังไงเอ่ย860มาอีกยัยงไงเอ่ยเล่มติเชื่อมแบบนี้จะมีสแคตเจอร์มาหรือเปล่าได้ลุ้นกันนะอืมสแควเจอร์ลงมาหน่อยไหมลงมาหน่อยไหมแม่ สุดยอดจริงนะคุณผู้ชมนะไปต่อแล้วนะฮะอ่ายังไงต่อนาเกยหมเอ้าวตัวแดงนะโคมแดงโคมแดงได้ยาวๆได้ถึง300โอ้โหแมวมาโคมสองแบบนี้ได้90นะฮะ ต่อ,อย,ยังไม่เจอสแคตเตอร์เลยนะฮะสำหรับแมวนะน้องแมวยังไม่เข้าฟรีเกมนะโอ้โหวายมาแบบนี้ไม่มีตัวเชื่อมนะอาเกมาไหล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 แน่ข้าวปั่นมาแล้วยังไงต่ออ้าวมีฟรีเกมมาแล้วนะคุณผู้ชม ยอดมากเลยครับคูณสี่กันแล้วยังไงเอ่ยม,มานนีดไหน่อยก็ยังดีนะน้องแมวมาเยอะๆก็ดีนะฮะได้คูณเยอะโอเคไปยังไงต่อนาเซมาแบบนี้มีน้องแมวมาหน่อยไหมคูณหน่อยเพิ่มตัวคูณโอเคคูณหกนะฮะตอนนี้ นาเจใหญ่คูนอีกหกนะฮะทังหวดนี้นมาโ,โ,โอ้โหคูณสิบไปแล้วมมคุณผู้ชมยังไงมีข้าวปนไหมหน้าเจไหมแล้ววายมาแบบนี้ยังไงเข้าปั้นลงมาหน่อยไหมโอเคยังไงเอ่ยจะมีสแกตเตอร์ให้ลุ้นอีกหรือเปล่าแม่นึกว่าจะมีฟีเกมในฟีเกมนะฮะจังหวะ คูณเท่าไรแล้วเนี่ย14แล้วนะคุณผู้ชมคูณ16แล้วนะฮะไปต่อสวยงามตามความเรืองไม่แย่นะคุณผู้ชมถือว่าไม่แย่เลยนะฮะคูณ2ไปอีกยังไ,ไงต่อ วันนี้เหมือนจะแตกน้อยนะคับเอามีฟรีเกมใหม่แล้วโอ้โหถึงจะแตกน้อยแต่ก็มีฟรีเกมเข้ามาให้ชื่นใจนะคุณผู้ชมยังพอมีฟรีเกมให้ชื่นใจหน่อยเนาะโอเคน้องแมวไหลลงมาหนา่อยค่าคุณสี่นะยังไงต่อ วันนี้แมวต้องไหลหน่อยไหมโอเคดูเท่าไหร่เนี่ยสิบสองแล้วคุณผู้ชมอ้ามีต่ออยู่นะมีไหลต่อตัววายเื่อมแบบนี้ยังไงโอ้โหแตกใหญ่แล้วคุณผู้ชมสิบสี่แล้วมแม่เพิ่งบ่นอยู่แบบแบบนะว่าแตกน้อยนะฮะเริ่มไหลรัลวๆแล้วนะคุณผู้ชมสุดยอดมากไป สองนะจะมีตัวเข้าไหมยี่สีครับสุดท้ายเข้าหน่อยไหมยี่สีเออตัวเจมาคือยี่หก็ยังด,ดะะีมีเข้าปั้นหน่อยไหมเราแม่เสียดายนะครับเข้าปั้นนะโอเคครับคุณผู้ชมก็วันนี้พอหอมปากหอมคอนะฮะ ก็ถือว่าได้กําไรมา5,000เลยนะคุณผู้ชมเล่นไปเพียงผาทะเกียงนะฮะก็คใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ